เอาล่ะครับทุกท่านจับตาดูให้ดีนะครับตอนนี้เซลล์เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับจะมีใครที่สามารถล้มเซลล์ได้หรือเปล่า
มึงพูดมากกว่าเงียบ
ดราก้อนบอลตอน แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ หืม อะอะไรกัน บ้านะ
เบจิต้า สแกนเนอร์วัดค่าความโง่ได้เท่าไหร่
แปดหมื่นสี่พันเซลล์
ว่าไงนะขืนปล่อยมันไว้แบบนี้แล้วก็ประเทศชาติล่มจมแน่ๆโง่ตั้งขนาดนี้ทำไมถึงไม่ยอมลาออกสักทีเล่าฮะ ยา
เอ้ยเด็กๆใจเย็นๆก่อนสินะจ๊ะ
อาจารย์พ่อมึงสิ
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้โง่ และอย่าหวังว่าชาตินี้กูจะออกเพราะถ้ากูออกกูก็ไม่มีแดก
ก็แดกไอ้นี่แทนสิไอ้โง่
อย่าพูดอย่าพายกับผู้ชาย
ฮ่าฮ่าสำเร็จแล้ว
<laughs> มีดีแค่นี้เองเหรอ
เอ๊ะ เฮ้ยก็เอ๊ะ อ้าอ้าอ้า
ชุด
มันไม่จบง่ายๆหรอกนะไอ้จะขยี้อยู่ให้แหลกแก
พลังหน้าท้าทายไม่ใช่พลังเดียวที่ข้ามีความเจริญจงหยุดนิ่ง
นานิ
เรือดำน้ำจากจีนภาษีของมัน กลับบ้านไปเรียนหนังสือนะจ๊ะ อะไรเนี่ยนี่เจ้ายังยืนได้อีกเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอ
อภัยให้ไม่ได้ อภัยให้ไม่ได้ ทุกคน เราขอยืมพลังจากทุกคนหน่อยนะ ขอร้องละเพื่อประเทศชาติของเราเพื่ออนาคตของพวกเรา
เอาไปเลย
ใช่เอาไปเลย
ถ้าทำให้เซลล์ตายฉันยอมยก เอาไปเลยพี่
มันได้ผลขอบคุณนะทุกคน เอาละฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้งหนึ่งจะยอมลาออกไหม
เข้ามาเลยพวกปวงชนมึงไม่เยอะแต่กูมีปืนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
แต่แม่กูก็ไม่ออก
เอ๊ะ
กูตายกูก็ไม่ออก